อุ๊ย อีกไม่กี่วันหวยจะออกแล้วนี่นา เรายังไม่ฝันอะไรเลย สาธุนางฟ้าจ๋า ไหนๆก็อยู่ใกล้ขนาดนี้แล้ว ลูกช้างขอพรให้ถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างได้ไหมงวดนี้ ซาตานตัวดำพูดแทรกขึ้นมาว่า ชาตินี้เธอคงทำบุญมากมายเลยสินะถึงได้ขอรางวัลที่หนึ่ง ฉันตอบ เปล่า ไม่ได้ทำบุญอะไรเยอะหรอก แต่วันก่อนก็ให้ขอทานไปยี่สิบบาทนะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันกล้าเนาะ ขอรางวัลที่หนึ่ง ทำบุญแค่ยี่สิบ ขอเป็นล้าน ไม่รู้สึกเหรอว่าโลภมากไปน่ะ ซาตานตัวดำพูดเยาะเย้ย นางฟ้าสีขาวพูดและถามฉันว่า ไม่เป็นไรจ้ะ เธออยากรู้ไหม ว่าพรที่เธอขอไปนั้นจะสามารถเป็นจริงได้ไหม อยากรู้สิเจ้าค่ะ ฉันตอบนางฟ้า งั้นตามเรามา จะพาเธอขึ้นไปดูและไปหาคำตอบให้เธอได้รู้ความจริง บนสวรรค์งั้นเหรอ ไปกันเถอะ นางฟ้าพูด จบ ฉันก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ไปที่ก้อนเมฆสีขาวมากมายห่างออกจากพื้นโลกหลายกิโลเมตร และล่องลอยไปมาติดตามนางฟ้าที่นำทางไป มาถึงแล้ว ที่นี่ล่ะคือสถานที่จะตอบได้ว่า เธอมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งไหม นางฟ้าพูด คำขอพรที่เหล่านางฟ้าจะให้พรสำเร็จได้นั้น จะต้องขึ้นอยู่กับผลบุญของแต่ละคน ว่าเคยมีศีลมีสมาธิไหม บรรลุธรรมหรือยัง เคยทำกุศล ทำบุญให้ทาน เคยทำนุบำรุงศาสนาไหม เคยเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่นไหม สถานที่นี้คือหุบเขาทองคำที่ชาวโลกจะมองไม่เห็น จะเห็นได้เฉพาะเทพเทวดาที่ทำหน้าที่ปกปักรักษามนุษย์หรือเทวดาประจำตัวนั่นเอง และเทวดานางฟ้าที่ทำหน้าที่ประทานพร ก็มีหน้าที่แยกออกไปตามความรับผิดชอบ และจะประทานพรให้ใครก่อนนั้น ต้องดูว่าผลบุญที่เคยทำมาของทุกภพทุกชาติ และชาติปัจจุบันนี้ด้วย เอามารวมกันจนได้ความสูงของภูเขาทองคำว่าจะใหญ่โตมากน้อยแค่ไหน ยิ่งภูเขาใหญ่โตก็แปลว่าทำบุญไว้มาก เช่นทางโน้นคือภูเขาทองคำของคนที่มีบุญมากๆ และเคยเสียสละแม้กระทั่งชีวิตตนเพื่อส่วนรวม เคยทำบุญทำกุศลทุกอย่าง โดยเฉพาะเคยเสียสละทรัพย์มากมายเพื่อเผยแพร่ดูแลศาสนาให้ยืนยาว เป็นผู้นำที่ดี ไม่โกงกินประเทศ จึงมีบุญสะสมมากมาย ถ้าบุคคลกลุ่มนี้ขอพรก็จะได้รับก่อน แต่ส่วนใหญ่พวกท่านจะไม่ค่อยขอพรให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนัก เพราะต้องการนำกุศลเหล่านี้มาใช้เพื่อการพ้นทุกข์ เพื่อการบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในภพชาตินี้มากกว่า ที่จะอยากใช้เงินแบบสุขสบาย เพราะมันคือกิเลสที่ทำให้ยึดติด และทองคำขนาดเล็กรองลงมา ทั้งเป็นก้อนใหญ่ๆ ที่เป็นแท่งเล็กๆน้อยๆไปถึงขนาดเท่าหนวดกุ้ง ก็คือคนทำบุญใหญ่ๆบ้างเป็นบางครั้ง ส่วนที่เห็นเป็นเม็ดทรายสีทองใต้น้ำถมกันหนาแน่นเยอะมากๆนั้น คือบุญของคนได้ทำบุญทำทานบ้างเป็นบางครั้ง คนกลุ่มนี้โอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งคือไม่มีเลยนางอ้าว จะรู้ได้ไงว่านั่นบุญของใคร ทองคำเป็นของใครล่ะ ฉันถาม นั่นง่ายนิดเดียว สำหรับเหล่าเทพเทวดานางฟ้า แค่นึกชื่อของคนที่ขอพรแค่นั้น ภาพทองคำของคนนั้นก็จะปรากฏ ถ้าบุญไม่มากพอ ถึงแม้นางฟ้าอยากจะช่วย ให้ถูกลอตเตอรี่สองตัวล่างก็ทำไม่ได้ และให้พรไม่ได้ เพราะไม่สามารถก้าวก่ายเรื่องกฎแห่งกรรมได้ นางฟ้าพูด
แล้วทองคำที่ลูกช้างสร้างบุญไว้ทุกภพทุกชาติ และรวมบุญของชาตินี้ ที่แทบไม่ได้ทำบุญอะไรเท่าไหร่เลยจะอยู่ตรงไหนนะ นางฟ้ารู้ไหมจ๊ะ นางฟ้าตอบฉันว่า บอกไม่ได้จ้ะ นั่นเป็นความลับของสวรรค์ แต่ใครมาถึงที่นี่ได้ ย่อมไม่ใช่คนธรรมดาที่จะสามารถมารู้เห็น และสัมผัสกองบุญตัวเองได้ เอ๊ะ หมายความว่าอะไรคะนางฟ้า ลูกช้างไม่เข้าใจ อ๋อ อืมหายไปไหนแล้วนางฟ้า ยังไม่ได้ตอบคำถามเลย โอ้ยปวดคอจังอ่าอ๋อ นี่เรานอนหลับฝันกลางวันอยู่หรือนี่